สวัสดีครับ คลิปเช้านี้ พามาชม ปืนฉีดน้ำแรงดันครับ เขาก็บอกว่าแรงดันสูงนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมี แบต2ก้อนครับ ขวดพ่นโฟม ที่ชาร์จตัวเครื่องกับสายซิลิโคนครับ นี่ยี่ห้อก็ประมาณนี้ครับ ราคาก็300กว่าบาทครับ บวกค่าส่งก็400เศษๆ430กว่าบาท นี่ครับ ก็ เขารีวิวมาก็ว่าแรงนะครับนี่เดี๋ยวพ่นให้เบิ่ง สาย จุ่มน้ำลงไปครับ นี่ครับ ความแรงก็ จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่ ก็ แรงพอใช้ได้ครับ ความแรงก็พอใช้ได้ครับ ฉีด ล้างรถ เนี่ยครับ ก็จะมีหลากหลายราคาครับ270กว่าบาท บวกค่าส่งก็300กว่า แล้วก็300กว่าบาท บวกค่าส่งก็400กว่าครับ มีอีก600 700ครับ ก็ ถามว่าดีบ่ ก็สมราคาครับ ราคาส่ำนี้ก็ ล้างรถได้ครับ ในระดับหนึ่ง แต่ความแรงก็ต้องการแรงกว่านี้ก็ต้อง เล่นราคาสูงไปกว่านี้ครับ สำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจ อยากจะซื้ออยากจะได้ครับ ตัวนี้ ผมซื้อมากะ380 บาท บวกค่าส่งก็434 บาทครับ ยี่ห้อก็จะประมาณนี้ครับ พอใช้ครับ ความแรงก็โอเคครับ ล้างรถได้ แต่บ่ถึงกับว่าฉีดใส่หน่วยบักแตงขาดคือในรีวิวครับ ในรีวิวอาจจะเป็นตัวแพง อยู่ที่เฮาจะซื้อจะสั่งครับ ราคาแพงกว่านี้ก็อาจจะแรงกว่านี้ครับ แต่นี่คือ 380 บาท ค่าส่งเป็น 434 บาทครับ ความแรงก็ล้างรถได้ พ่นยา หดผัก อเนกประสงค์ครับ แบตเตอรี่ให้มาสองก้อนครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ล้างรถได้คันหนึ่ง ประมาณนี้ครับ สำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจอยากจะซื้อ เห็นรีวิวนี้แล้วก็ ถ้ารุ่นนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ รุ่นนี้คือ 300 กว่าบาทครับ ความแรงก็ประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ ล้างพื้นล้างหยังก็ประมาณนี้ครับ ความแรงพอได้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ